น้องยังบ่ลืมต้ม บ่ลืมต้มมาแล้ว น้องยังบ่ลืมต้นก็แอบ ว้าย ทุกคน อะไรเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่เพจสีนุ่นสาวภูไท วันนี้อยู่โคกหนองนา พอดีว่าไปเก็บมะเข็บนะคะ ไปเก็บมะเข็บมาแล้วก็เลยเหลียวมาเห็นมะแก้วมังกร ดกอีหลีค่ะทุกคน อีหล่าเลยสิมาเก็บปันพี่ FC เบิ่งนะคะ รอบนี้เป็นรอบที่ 3 แล้วนะคะ เป็นรอบนี้ เดี๋ยวอีหล่าจะพาทุกคนไปเก็บ แต่ตอนนี้เสียงเพลงดังแฮง น่าจะเวฟเปิดคอนเสิร์ต จะได้เต้นใส่อยู่นะคะ <laughs> ได้ยินเดี๋ยวจะเก็บก่อน เดี๋ยวเก็บจากต้นนี้แล้วก็อีหล่าจะไปเก็บต้นพุ้น แล้วก็เดี๋ยวไปยอดไปเอาพุ้นค่ะ เก็บต้นนี้ก่อน อันนี้สองหน่วยแฝดค่ะทุกคน โอ้ย นี่ค่ะ โอ้เลย ผลไม้อยู่โคกหนองนาเฮาแบบกำลังออกดอกออกผลค่ะ ว้าย ทุกคน อะไรเนี่ย ตื่นเบิดนะคะ ใครอยู่ถ้าเป็นหอย ถ้าเป็นอื่นนี่บ่ได้เลย นี่ ทาก ทุกคน <laughs> ไอ้สิว่าคือปล่อยแฮงนะ ขอโทษ ขอโทษ อีหล่าตื่นนะคะ อีหล่าย้าน เป็นโพดแล้วนะคะ อีแม่บ่เห็นดอกนะคะ คลิปนี้ <laughs> มาเก็บแก้วมังกรค่ะทุกคน อันนี้ผู้ใดมาเก็บ เดี๋ยวอีหล่าจะต้องไปจับโจรก่อน ว่าใครมาเก็บแบบนี้นะคะ เขาต้องหมุนๆนะนี่ นี่ หน่วยนี้เอาไว้ก่อนเนาะ ไป อ้าว เป็นโทษแล้วค่ะทุกคน เอาไม่เป็นไร ถือว่าเป็นการชิมเลย แล้วก็อยู่ตรงใต้นี้ จิลุยแอบมาเยี่ยวใส่หรือเปล่านี่ ไม่เป็นไร เป็นคราบเปลือกอยู่นะคะ จะซิมเป็น PFC เบิ่งฝั่งนี้กันแล้วกัน โอ้ ทุกคน ภาษาอังกฤษคือ dragon fruit นะคะ นี่ทิ่มไปน้ำมือเลย กระทึกปอยแบบนี้ อันนี้เป็นหน่วยขาว มาค่ะ มาซิมกัน น้องยังบ่ลืมต้ม บ่ลืมต้มมาแล้ว น้องยังบ่ลืมต้นก็แอบส้มจักหน่อยค่ะทุกคน แต่ว่าน่าจะเพิ่มไฟเบอร์ได้ดีนะคะ อันนี้ถือว่าสุดยอดเลย โอเค นี่เราจะไปเก็บอีกต้นพุ้นตรงกลาง แล้วก็เดี๋ยวจะขอตัว PFC ก่อนด้วยค่ะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะ เก็บไปฟอยไปนะคะ เดี๋ยวอีหล่าขอตัวแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทเด้อจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP ต่อไปนะคะทุกคน บ๊ายบาย เดี๋ยวอีหล่าถ่ายให้เบิ่งว่าหลายส่ำใดเต็มตะกร้าเลยค่ะทุกคนเนี่ย อู้ผลไม้ทั้งมะเขียบ มะแก้วมังกรนะคะ อร่อย แต่ว่าเปรี้ยว ไปค่ะ เดี๋ยวไปเก็บตรงนั้นแล้วก็ไปแล้วค่ะพี่ FC บ๊ายบาย